หลายคนถามพี่ว่าสั่งขาปูกับพี่ 1 โลได้แค่ 2 ขาเองเหรอเฮ้ยทำไมน้อยจังแล้ว 1 ขาเนี่ยประมาณกี่ขีดในกล่องพี่แถมอะไรให้บ้างคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวแจ้งให้ละเอียดเลย เริ่มกันเลยจ้า อันนี้เป็นขาปูล็อตใหม่ร้านพี่เองนะจ๊ะขนาด 4L กินได้ทุกส่วนเนื้อแน่นๆแบบนี้นะจ๊ะลองเปรียบเทียบกับแขนพี่ให้ดูโอ้โหใหญ่ขึ้นเยอะเลยจ้ามาลองชั่งให้ดูกันหน่อยจ้าตาชั่งกดศูนย์เรียบร้อยนะจ๊ะเริ่มเลยจากขาแรกลองลงไปเลยจ้าอย่างหนึ่งขานะจ๊ะมี6ขีดไปเลยจ้าขาที่2นะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่ง2ขาก็จะโลกว่าๆจ้า แต่ 1 โลมีค่าส่ง 200 รวมน้ำจิ้มกรรไกรโชยุวาซาบิให้เรียบร้อยนะจ๊ะ แต่ถ้าสั่ง 2 โลพี่ส่งให้ฟรีได้ครบชุดแบบนี้ไปเลยจ้า ยกลังแบบนี้ประมาณ 10 โลนะจ๊ะ ลดอีก 10%กรรไกรโชยุวาซาบิแถมให้ในกล่องอีก 3 ชุดจ้า ส่วนราคาขาใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ แบบนี้โลละ 2,990 บาทจ้า ส่งรถเย็นได้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไปเลยจ้า สั่งแบบส่งด่วนพี่ก็มีจ้า กรุงเทพปริมณฑลมีไรเดอร์ส่งให้ถึงบ้านนะจ๊ะประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ถึงส่วนระยะกลางวิ่งรถตู้ไปนะจ๊ะประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ถึงจ้า แวะเตือนภัยกันทุกรอบนะจ๊ะมิจฉาชีพดูดคลิปพี่ไปใช้นะจ๊ะร้านจริงใช้บัญชีบริษัทแบบกรอกเลขเท่านั้นนะจ๊ะชื่อคนหรือสแกน QR code ปลอมทั้งหมดก่อนโอนต้องเช็คให้ดีเหมือนเดิมนะจ๊ะ2โลส่งฟรีส่งไวส่งทั่วไทยทักมาเลยสินค้าแน่นๆสต็อกแบบนี้มีพร้อมส่งจ้า